รอได้ไหม อ่ะเก็บให้ออกมาหน่อยนะเก็บตรงนั้นน่ะ เก็บได้ไหม เดี๋ยวขี้หลังแม่ ลูกกับสีขี้ข้อด้วยค่ะพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องห้องมดสุภุสุคนนะคะเนาะเมื่อกี้กำลังสิสวัสดีพอดีมาพอเฮ็ด อ่าคันทะเลนข้างทางค่ะ เนาะ ไปค่ะพี่น้อง ขับป้าหาเฮ็ดกันน้ำตีค่ะ ใส่นอ โอ้พี่น้องนุ่นค่ะนุ่นนุ่น เห็นปะตรงหันเดี๋ยวเราเก็บตรงนี้กันเนาะค่ะเนาะ ช่วยกันเก็บแล้วเนาะ มีดก็บ่ได้เอามาตัดค่ะ พี่น้องยังว่าตีเก็บเห็ดบ่งามอยู่ค่ะ แต่พี่น้องป๊าด ตีพยายามเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ พยายามเก็บให้มันงามๆค่ะ ถ้าเป็นไปได้ อยู่ซีไหมดูด หลายคักพี่น้องเอ้ย ฮะ อ๋อ เพียงว่าพอเฮ็ด บางอย่างหลายๆแต่ว่าบ่ฮู้จักชื่อว่าซั่น โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆค่ะ ดอกสวยๆเนาะ ดอกสวยมากจ้ะ บางคลิปที่ถ่ายภาพมันชัดอยู่เด้อค่ะมันพอไปโหลดเนาะ พอไปโหลดคลิปลงอัน ลงใน YouTube นะคะ บางเทื่อมัน มันเป็นนำระบบมันค่ะ บางเทื่อเขาเฮ็ดให้เราแบบว่า ตั้งค่านะคะให้มันบ่ชัดบักก็มีจั่งซี้นะ นี่ดอกน้อยเตี้ยไว้ซะก่อนค่ะ เราได้แวะมาทางนี้อีกเนาะ ถ้าบ่ได้แวะมาก็เอาไว้เป็นเสื้อมันพี่น้องเอ้ย เพราะว่า อ่า ทางนี่มัน บ่ใครได้เข้ามาดูหรอกค่ะปีนี้ มันเป็นทีแบบว่าตกเสียเงินเนาะพี่น้องเนาะ เอาอีกแล้ว เออ มาเก็บเห็ดก่อนลูก ถ้าคลิปใดตี หลงห้องเสียงดังกะ ต้องขอโทษหลายๆเด้อจ้าเด้อ พี่น้องจ้า บางเทื่อมันลืมโตค่ะมันพ้อเห็ดเนาะ เบิ่งติล่ะค่ะ บ่ให้ตี ฮะ เยอะช้ำลูก มาไปหาหนูนั่นแหละ โอ้ย อุ๊บ พี่ค่ะพี่น้อง เป็นหมูเป็นหมูเลยค่ะ ป๊าดหลายคัก เป็นหมูเลย นี่ Yeah, some I take this one first. โอ้ย อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย เสียง คลิปนี้ก็สิบ่ค่อย โม้ปานใดค่ะ เพราะว่า โม้มาหลายคลิปแล้วเด้ เริ่มเสียงหายแล้วพี่น้องเอ้ย อือ อือ งามคัก เห็ดป่านี่งามงาม ไปหาพ่อใหญ่กันค่ะ โอ้พี่เดย้อน โอ้พี่เดพี่น้อง ย้อนเพิ่นว่า ไหนที่ไหน ที่ไหน ที่ไหนลูก ไหน ไม่เห็นมีเลยไหน เบิ่งกันนะ ตัวบ่หรือบ่ตัวนี่นะ ว้าว อุ้ยนี่มามาเจอกรุ๊ปด้วย กรุ๊ปกรุ๊ป นี่ มาเจอกรุ๊ปด้วย พี่เด้กรุ๊ปหนึ่ง หัวไปใส่ โอ้ยไม่แมนไม่ใช่กรุ๊ปอันนี้เดยอน this one you want นี่ นี่เนี่ย นี่ค่ะ ฮะ
And many big also.
โอ้ยพี่น้อง
And here big, here big.
นี่ค่ะ ป้าปุ่นนะ
Big, big.
โอ้
And here also.
เดี๋ยว I see อันนี้
Inside here also.
เดี๋ยว
Skrubb here also.
นี่นี่ this one you want
And skrubb here.
เนี่ยกรุ๊ปป้าพี่น้องเห็ดเห็ดมันปูค่ะ
Jeg bare går litt utover her. Venter sammen. Venter sammen med mamma, du.
โอเค นี่จ้ะหลายคักหลายคักพี่น้องจะสอบคำใดเนาะค่ะเนาะทั้งหลายทั้งงามว้าย
Mamma venter litt.
เป็นแต่มาพ่อมาให้ลูกมาพี่เร็ว
Pappa skal bare gå i skogen, så skal jeg meg tilbake igjen.
ดอกสวยๆดอกสวยๆมาพี่ลูกมาบ้านตีบ่ไข่ไม่ยุ่งดอกค่ะพี่น้องบ่มียุงบ่มีไข่มีเห็บหน่อยหนักหน่อยนะค่ะความอากาศบ้านนี้มันมันเย็นค่ะ อากาศค่อนข้างเย็นเนาะอย่าเหยียบซบนะลูกนะอีกเหยียบซบนะตอนตรงนั้นแหละรอได้ไหมอ่ะเก็บให้ออกมาหน่อยนะเก็บตรงนั้นน่ะเก็บได้ไหมอีเกอีเกอีเกเดี๋ยวขี้หลังแม่ลูกกับสีขี้ข้อด้วยค่ะพี่น้องเอ้ยลูกไส้ <laughs> จะไม่ขี้ข้อแม่เห็นหยังหืมปรากฏอยู่น้ำน้องสาวพ่อใหญ่เด้อค่ะเพิ่นเลิกเรียนแล้วบ่อย่าเอาอย่าเอามือมาอันนั้นหัดข้อแม่ไว้ติล่ะแม่เว้าบ่ได้เด้อืมไปมามาเก็บให้ลงโก้เดี๋ยวก่อนพี่น้องไปดอกสวย อันนี้สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องนะอืมแต่คลิปยาวตีคือเก่าด้วยค่ะพี่น้องหูกันเนาะค่ะเนาะแบ่งค่ะช่วงนี้ก็จะได้เห็นตีเขาปลาดูๆนะคะเนาะคลิปจัดเต็มคลิปคลิปจัดเต็มค่ะจ้ะพี่น้องโอ้อยู่ในแกนี่หรือนี่ค่ะนี่ สวย สวย เห็ดบ้านตีหลายทุกปีจ้ะ อาจจะออกซาก็มูแน่แต่ก็หลายค่ะ เห็ดงามพร้อม ถ้าได้ออกเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย เก็บบ่หวัดบ่หวัดบ่หวัดบ่ไหวแล้วค่ะ มันหลายเนาะ ถ้าเอื้อมันเก็บเห็ด ดำเห็ดอันนี้กันแล้วตี ทางบ้านตียัง เก็บเห็ด เหลืองอยู่ค่ะ เอา พี่พี่น้องอู้ดอกสวย อันนี้ดอกเพอร์เวอร์เลย ดอกสวยมากจ้ะอันนี้ นะคะ ถ่ายคลิปด้วยค่ะเอ้ยถ่ายรูปด้วยค่ะ สวยสวย เขาออกจากป่าและเมดเก็บเมดนี่ออกจากป่านี่ก็จะกลับแล้วค่ะ มันสิคำทางเนาะค่ะต้องไปทำความสะอาดบลูเบอร์รี่อีกอยู่จ้ะพี่น้อง ตัดขาบ้านกันอีก พอบ่ย้อน
Nei.
ฟังเสียงมนุษย์หน่อยเว้าด้วยค่ะ
Det går mamma her, ja.
อืม เว้าดีดี อยู่ในป่าบลูเบอร์รี่ก็
Ja.
ร้องเพลงว่าซั่น แม่ก็เก็บไปฟัง เสียงเพิ่นร้องเพลงไปนำ
Ja.
เจอไหมป้าปะ
Ja, find one more.
Pappa,
Ja, det er det, ja.
<laughs>
Skal jeg bil av deg? Nei, ta med meg.
อืม
Take my one more place I can sit på litt.
เดี๋ยว <laughs>
Jeg skal jeg med.
เดี๋ยว
Sånn rotluve.
ยังไง โอ้ นี่ค่ะ
Ok.
กลุ่มหนึ่ง
Kom her.
แป๊บเดียวค่ะพี่น้องเต็มถังแล้ว
Skal Skal du bli med pappa, så skal vi gå og fikk med kropp? Kom, mamma. Kom da. Kom med deg. Skal vi gå og hente deg pappa?
เนี่ย
Kom. Ja, ja, pappa leter. Sitt der nå.
โอ้
Ja. Oi, oi, oi. Oi, ja, ja. Pappa liker ikke. Kom. Kom igjen.
จะเพิงกันค่ะ
Nå skal vi gå. Kom, bli med. Kom så.
โอ้ย
We go wait for you out there. After this we go around and talk.
โอเค ดอกน้อยๆน้อยบ่เอาพี่ค่ะพี่น้องพี่จุ่มหนึ่งพี่จุ่มหนึ่งเก็บไปน้ำตากเลี้ยวทางอื่นนำค่ะ <laughs>
After you finish, you come here, okay?
โอเค
Not throw other way, please.
นายนาย <laughs> มันยาหยานตีลอยไปฟังทางอื่น
No, no, yeah, not the other way.
No, in here. Stay here. ไปจ้ะพี่น้องหาพ่อใหญ่ค่ะโอ้ยโอ้ยอันนี้อีหยังนี่พี่น้องก็เจอเขาแท้ป๊าบปึ้ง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 อะมันดุด ได้สองดอก
Da så det såpass mamma fin.
นะคะ โอ้โอ้เท่าปะยังเท่าฮะ
<laughs>
เราเสื้อมันดุด
At jeg har med blåbær på seg, hæ? And I have a
ไม่มีมีด
not a mic.
เนาะ
But we go. You come with me.
Yeah, take butter.
Yeah, but you have a charger inside?
เดินไป I take out.
We're gonna go straight up.
อาจารย์พี่น้องไปต่อค่ะปาดนี่โอ้ยยังกับปาดนะคะพี่น้องจ้า
Mm.
<laughs> เฮ็ดให้กับปาดจักหน่อยจักไรกับปาด <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดค่ะเฮ็ด
Tyst, men
เฮ็ดมันปู
hva hører man hører kua?
ฮะดอกเหลืองๆจ้ะโอ้โอ้
Ja, mamma kan nå, da. Hun skal høre meg se henne. Ja, mamma kan nå.
เก็บเก็บค่ะพี่น้องเอ้ยลูกแอลอยากกลับบ้านแล้วค่ะมันดูจะกลับบ้านแล้ว อย่าไปเล่นล่ะค่ะ อย่าไปเบิ่งการ์ตูนแล้ว จะตีเก็บ อันนี้ก็จะกลับแล้วพี่น้องเอ้ย ไปกันต่อ ไปกันต่อพี่น้อง เห็ดไตเบื่อก็หลายหลายพี่ค่ะ โอ้ย เห็ดปลานี่งามค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ อ่อนซ่อนเนาะค่ะ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนเบิ่งเด้อดอกเห็ด ดอกเห็ด พี่ค่ะพี่น้อง ดอกนี้ ดอกนี้งาม พี่ค่ะ เดี๋ยวเอาดอกใหญ่ๆมันนะคะเนาะดอกน้อยเอาไว้นี่ล่ะ มีอีกไหมมีอีกไหมเอ่ย มีอีกไหมเอ่ย พี่ค่ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งพี่ โอ้โอ้ คือมีหลายหมู่แถวบ้าน คือมีหลายหมู่แถวพี่น้อง ฮะ พ่อใหญ่สี่เป่าด้วยค่ะ พ่อใหญ่เราเห็น ปาดพี่น้องเอ้ย ออนซ่อนเฮ็ดน้ำตีบ่ค่ะ ออนซ่อนเนาะ อืม วันนี้บ่ได้เอากล้อง ขาสั้นมา <laughs> กันสั้นมาค่ะ เอากล้องไม่ถือกล้องธรรมดามา ไม่สั้นพี่น้องไม่สั้น นี่ดอกหนึงพี่ สองดอกตอนนี้ <laughs> พอกับลูก พอรู้เด่นอิหยังกันเนาะ หืม ทำอะไรกัน พี่ค่ะพี่น้อง คืออะไร ยะ จ้าพี่น้อง คลิปนี้เขาผ่านกลับบ้านแล้วเนาะคะเนาะ จะได้มาคอนคลิปหน้านะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Don't do det der.